สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะครับ เล่นเกมมาครับผม เอากด เข้าไปที่ เอ็ม ซี แล้วก็กดที่มีจอยเล่นเกมครับผม แค่นี้ แป๊บหนึ่ง
แล้วส่วนสูงได้เหรอส่วนสูงได้เหรอ
รอแป๊บหนึ่ง
โอ้ยสูงร้อยหกสิบแล้วมั้งทั้งนั้นน่ะ
แป๊บนึงครับ
เขาไม่ได้ว่าอะไร
รอก่อน อืมแล้วก็มาสกินก่อนนะครับ อาร์ โอ แอล ชื่อแบบมันยังไงไม่รู้
เอาว่าเป็นคุณเฟิร์ส
แป๊บนึงครับรอก่อนนะครับ
มาครับผมเนี่ย นึกถึงคุณอู๋ธนาธรตั้งแต่ว่าได้ได้ยินเสียงเขาในในคลิปเปิดตัวแล้วนะครับแต่เมื่อสักครู่พอเขาบอกว่าไปไหนใครก็ว่า
ชื่อช anel ชื่อว่า
อาจจะต้องเป็น
Paphontee Cheawprasit นะครับ แป๊บนึง
ที่รังล็อกเคสตรา
รอแป๊บหนึ่ง นี่คือบ้าน
รูปร่างสันทัดด้วยไม่ใช่คนตัวสูง
บ้านโจรสลัด ปะจะปะปะจะปะปัดปัด
ไม่ทราบนะครับที่หนึ่งนะครับคิดว่าใครครับ
นี่คืออะไรห้องน้ำ
คีย์ดูแล้วลองนึกดูว่า ใครที่เราฟังเพลงแล้วโน้ตมันแตกตัวปีแปด
สร้างไม่ยาก
ไม่มีไม่มี ผมคิดว่าติดตามจากทีม
ไอ้เนี่ย ไอ้โถเนี่ย เนี่ย
หน้ากากอีกา
เนี่ย สร้างไม่ยากเลย
จะใช่ต้ามิสเตอร์ทีอย่างที่เจ้าของขายไว้หรือไม่
สร้างไม่ยากครับผม
หรือว่าจะเป็นรังร็อกเคสตรา เฟิร์สลับเมชชีนโจ๊กโซคู
แล้วนะครับ
และทีสเตอร์หรือไม่ ช่วงหน้ามาลุ้นกันครับ
มา ชมรอบๆบ้านครับผม นี่คือที่นอน นี่ อันนี้คือห้องใต้ดินเอาไว้หลบภัย นี่ ห้องโคตรใต้ดินลึกชิบหายอ่ะพี่ นี่ เนี่ยครับสามตี นี่ ไม่มีอะไรครับผม ห้องใต้ดิน มากลับ เดี๋ยวจะพาไปดู ข้างนอกภายนอกบ้างนะครับ ไปไปดูเลย <laughs> ไป อันนี้คือภายนอกของบ้านนะครับ อุ้ยไก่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 อันนึงครับ บินได้ อืมไก่ นี่ครับผม ย้อนไปจะได้ไหมจะได้ไหม จะมี แค่เอ่ยเฟลอะ อืมดูชมรอบๆบ้านกัน อืมบ้านเป็นสภาพลักษณะอย่างนี้ครับผม แน่ มีเนื้อที่ค่อนข้างมากอุ้ยบ้านบ้านบ้านไม่สวย อืม นะครับ อันนี้สร้างผิดเหมือนกัน ถ้าคุณจะสร้างบ้านนี้นะครับ เดี๋ยวจะสอนครับ ในใน อี พีหน้าครับ
ใช่
อันนี้ อี พี หนึ่งครับ ในในอีพีหน้าผมจะสอนแน่นอน
ต้องแรดกว่านี้
ตอนนี้เสียงดังพ่อฟังเพลง
ท่าทางต้องแรดมันต้องใช้ไอ้ต้นหอมเต้นเก่ง
นี่ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียม
ยังไม่ออกสเต็ปเลย
คือ ไม้ หิน แล้วก็ดินครับ ดิน
ต้องออกสเต็ปแล้ว
ดิน ไลมอน แล้วก็อะไรตรงนี้ อันนี้ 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 ผมไม่รู้จักครับขออภัยด้วยนะครับ
แต่ใช้เวลาแล้วต้องออกสเต็ป
นี่ทอง เพชรไม่ต้องครับ วันนี้ ก้า
ไม่ใช่หรอ
ต้นเก้าศูนย์เก้า ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ไม่ใช่บาร์เรากิน
บาย บ๊ายบาย